มาดูลิงน้อยกันนะคะ <laughs> น่าเอ็นดูนี่ <laughs>
แม่เอากล้องลงมั่งไงไม่ใช่อยู่แต่ ทางเดียว
ยังไงอ่ะ
เอาลงมั่ง
เนี่ย
เออ ขยับมั่งไม่ใช่อยู่แต่
อ๋อ
เลนเดียว เอาลงให้มันเห็นหน้ามันอย่างเดียวเนี่ย
อ่า
เอออย่างนั้นแหละ
อ่าเนี่ยเหรอ กระจง กระจงมากินน้ำ กระจงนี่แก่เยอะแล้วนะคะ กระจงก็เป็นหมาจรที่เขามาทิ้งแล้วแม่ไปเจอ แม่ก็เลยเก็บมา รู้สึกจะเป็นชิวาว่าใช่ไหมคะ แบบเนี้ย อายุเป็น10 ปีแล้วนะคะเนี่ย อายุเยอะ ร่วมแจมอีกแล้วค่ะ นะตบมาเลยลูกตบ <laughs> เอา ใบเงินนี่คือแบบ มือตบของบ้านจริงๆ
ไปถ่ายเองเองวัดป่า เองวัดป่า
พี่เขามาบอกว่าต้มเจียมขโมยปลา
เฮ้ย
ถึงเขาจะตัวเล็กแต่ว่า เขาก็ร่าเริงนะคะ แม่คิดว่าถ้า ฟื้นฟูเขา ให้เขาแบบแข็งแรง สุขภาพดีอะไรแบบเนี้ย เด็กสองคนนี้ต้องแบบน่ารักมากๆอ่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เอ้า มาโผล่มุมนี้ <laughs>